สัวคันว่าตื่นขึ้นมากะเบิดตังเอาโลด
น้ำมัน
เจ็ดร้อยกาแฟหกสิบคันว่าเว้าพื้นกาแฟสันติอยากหัว
กับ กะ
<laughs> สามแก้วมือหนึ่งกับบ่มมพี่น้อง กลับมาต่อกับมื้อเช้าวันนี้สองจานนี่หนึ่งร้อยบาทพี่น้อง มีอย่างแน่บาทเนี่ย เกาเหลาหมูน้ำใสหนึ่งโอ้โอถือกล่องดีๆในที่รักจะกินข้าว
แฟน
<laughs> ไม่เล่น ซูมมาตรงหน้าเลยที่รัก ไม่เล่น เคี้ยวป้อนเราหน่อย ไม่เล่น <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะกันแนวคนโสดก็อยากมีความหักคือกันเนาะพี่น้อง เอากินต่อสิได้นี้ งวบยัดไปหนึ่งโบก นี่ละเหตุผลของคนโสด กินเข่าคำทอภูเขาก็ได้พี่น้อง สิเฮ็ดหยังก็ได้ตัว สิเอาซ่อนยัดลงไปในคอลึกๆก็ได้ตัว สิเป่าแห้งๆให้น้ำแกงฟงออกจากซ่อนก็ได้ตัว สิตักลูกชิ้นย่อนลงหูดังก็ได้ตัว สิเอาลิ้นแตะๆลูกชิ้นโดยที่บ่กินก็ได้ตัว เว้ยกูหลังนายความโสดเจ้าของ <laughs> เฮ็ดหยังก็ได้น่ารักไปเบิดเนาะสูเว้าไปซาดนั่นล่ะ
ก็
คนมันโสดเลิกๆมันก็เหงาในใจนั่นล่ะ